ต่อกันนะครับสวมบทเป็นนักวิทย์สู้กับเอเลี่ยนภาคที่2หลังจากเราทำห้องแลบชิบหายไปแล้วนะครับปะ หาทางออกก่อน อ้าวเฮ้ยเปิดได้ไหมเนี่ย error นะครับเปิดได้ไหมต้องเปิดได้สิ โอเค อ้าว ตายหมดเลย เรียบร้อยนะครับ ได้ฌาปนกิจแน่นอน อุ้ยเชี่ย หวังว่าจะทำประกันชีวิตไว้นะเพื่อน ไปทางนี้หรือเปล่า ยกของออกได้ ยกของออก โอเค ลิฟต์ยังใช้ได้นะครับ อ้าว
This is...
โอเคตอนนี้สภาพยับเยินเลยนะครับ
Never thought I'd
กดวาร์ปดู
let alone by Schrodinger's cat.
เปิดไม่ได้นะครับตอนนี้ทุก อย่างพังหมด
Got through that hazard suit. All the phones are out. I can't reach anyone in the facility.
เรายังรอด ชีวิตอยู่
Please get to the surface and let someone know that we're stranded down here.
ตอนนี้เราต้อง ไปติดต่อบนพื้นดินนะ ครับ
There's no telling what kind of danger is...
เพื่อให้ ส่งความช่วยเหลือลงมา เฮ้ยอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ยอ๋อ ไอตัวเอเลี่ยนกินหัวคนนี่เอง
Fascinating.
ใครเล่นภาค2มาก่อนก็จะรู้นะครับไอตัวนี้เนี่ย
Don't waste time.
เอเลี่ยนกินหัวคน
Key for the retinal scanner. I'm certain the rest of the science team will help you along the way. And for God's sake, keep that suit on until you're in the clear. You hear me?
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน ตายแล้ว โอ้โห เล่นยิงลำแสงไอรอนแมนออกมาเลยเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย กระจาย โอ้โห นี่คือเศษเนื้อของเพื่อน เศษเนื้อเพื่อนร่วมงานนะครับเอาไปเลย เฮ้ยแม่งเอเลี่ยนโอ้โห แม่งเอเลี่ยนมาว่ะทางไหนต่อเนี่ยทะลุกระจก เฮ้ย โอ้หนีแล้วหนีแล้ว กระโดดกระโดดตัวใครตัวมันแล้ว หนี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 เอาเข้าไป ก้ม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  โอ้โห เอาเข้าไปอีกเอา อย่าให้โดนอย่าให้โดนเฮ้ย เรียบร้อยเละ โอ้โหดูดิ เป็นเนื้อเลยอะ ต้องรอดละรอดช่องไป โอเคเปิดลิฟต์ก่อนเปิดลิฟต์ก่อน อ้าว เปิดไม่ได้วะเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ชิบหายแล้ว มีเสียงคนอยู่ข้างบนนะครับ อ้าวเฮ้ย <laughs> เรียบร้อย นี่คือผลลัพธ์ของการที่ไม่รอเรานะครับ ถ้ารอเราไม่ตายเพราะว่าเกมมันจะบังคับให้เราต้องไปต่อ ถ้ารอเราไม่ตายแล้วเพื่อน มีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับ
Gordon!
โอเค
Man, am I glad to see you. What the hell are these things, man?
อุ้ย
And why are they wearing science team uniforms?
ไปเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว ไปเร็วต้องบอกให้ยามตามมาแล้ว
Get on your game face, Doc.
โอเคต้องให้มันยิงนะต้องให้ AI ช่วยยิงนะครับยิงมาเลยเพื่อน
Let's see
รออะไรเรายิงดิวะ โอ้โหแม่ง
Bring it on.
ยิงมาเลยเพื่อนยิงมันยิงยิงยิงมองมองทำ
But let me get out of your way.
อ้าวได้ไหมยิงได้ไหม ยิงเลยเพื่อนดีดีดี ยิงมันเลย โอ้โห ใครสอนมึงยิงปืนมาเนี่ย ยิงโคตรกากอ่ะ
You feeling lucky?
โอเคช่างมันเถอะ ไปเองก็ได้วะ นี่นะครับจุดพลุมาเลย
Jesus, this place is in bad shape.
นี่นะครับเอาเฮ้ย โยนพลุได้นะครับ ไม่ โอเคเราใช้พลุได้โอเคแหลมละไม่ต้องพึ่งไอ้ตัวนี้ละ ยิงปืนไม่แม่นเลย โอเค เป็นแก๊สหรือเปล่า นี่ไง
You asked for it.
เรียบร้อยระเบิดนะครับ
Smart.
อ้าวเฮ้ยยิงมาเลยเพื่อนยิงมันดิ พูหมดแล้วเปล่าวะ พูหมดแล้ว เจริญละพูหมดอยากได้ปืนว่ะ มีใครมีปืนบ้างวะโอ้โหไฟไหม้ อะไรกะ ทางไหนอะ อ่ะ ทางนี้แล้วกัน
This shit is something out of a sci-fi movie.
เรียบร้อยไอ้นี่โดนกินหัวอยู่ โอ้โห เจริญกันแล้วโดนกินหัวนะครับ เอ้ยเอาเก้าอี้ขว้าง เก้าอี้ก็ไม่สนยิงมันยิงมัน
That was
ยิงมันเพื่อนดีAI มีประโยชน์ก็เกมนี่แหละ อ้าวทุกคนตายห่าหมดไอ้นี่ไม่ตาย ชัวร์
Grab what you gotta grab. Don't dawdle.
โอเค เฮ้ยเชี่ย แม่งเข้าห้องน้ำดีๆไม่ชอบ เฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมัน
Ha!
ดีมาก
Bullseye!
ยิงแม่นดีนี่ มีอะไรเราจะได้ไหมไม่มีเลย
Did you see that shot?
โอเค ล็อกล็อกล็อกผิดทางผิดทาง น่าจะไปทางนี้เดานะครับ โอ้โหเฮ้ยเชี่ย
Here comes more of those.
ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันเพื่อนยิงมันเลย ยิงมันเลยลุงขอเรียกว่าลุงหนวดนะครับไอ้เหี้ยแม่งไม่มีหนวดเรียกลุงหนวดไม่ได้ลุงดำลุงดำ ยิงมันเลยยิงมันเลยลุงเฮ้ยยิงมันดิ
How do you like that?
แม่ สุดยอดนะครับ นี่ถ้าลุงพันผ้าขาวม้าเนี่ย
Sorry.
ใช่เลยเนี่ย เฮ้ยเชี่ยแม่งโอ้โห พี่แกโยนถังขยะเอาโยนคืนนะเว้ย ไม่สะทกสะท้านว่ะยิงมาเลยเพื่อน
Suck.
โอเคนะครับ ลุงสู้ไปนะ
One down and
เดี๋ยวผมมาลุงยิงมันต่อไป ต้ม เฮ้ยมีผู้อ่ะ เอาผู้มาเอาผู้มา นี่ไง ได้โคบาแล้ว เอ้ย อะไรวะอะไรระเบิดด้านหลังวะโอ้ยเป็นแก๊สระเบิดเหรอ ไม่ไปซะนี่ไงเรามีอาวุธละเราไม่กลัวละ นี่นะฮะอาวุธของเรา เรียนมาซะสูงนะครับเป็นด็อกเตอร์ทางฟิสิกส์สุดท้าย ก็ต้องมาจับแรงงานนั่นเองนะครับคุณพ่อคุณแม่เคยสอนไว้ว่าให้เรียนสูงๆนะครับจะได้ไม่ต้องมาใช้แรงงานสุดท้ายก็ต้องใช้แรงในการเอาตัวรอดอยู่ดี ตั้งใจเรียนไปเพื่ออะไร เรียบร้อยโดนกินหัวแล้ว นี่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 เดี๋ยวฌาปนกิจให้ โอเคกำลังกายร่างเหรอนี่นี่นี่ตายซะ โอเคนะครับ ได้ยินเสียงปืนนะครับ โอเค หมดแม็กเลยนี่ เรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรจะได้ไม่ต้องทรมาน เนี่ยลุงทำงานมาเยอะแล้ว อ้าวซ้ำอีกรอบนึง เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้อีกอ้าว ไปทางไหนเนี่ย อ้าวชีวิต อ้าว ไปได้ไหมไปไม่ได้รอดไม่ได้อีก เอ๊ะก็ต้องไปทางนี้ดิ เอ๊ะหรือว่าเราต้องเอามาสแกนนิ้ว ไปทางไหนต่อวะ อ๋อเอาใส่ นี่ไงก่อนจะคิดออกโอ้โห <laughs> รอมันโหลดนะครับกว่าจะคิดออกนะครับขอโทษ มีคนยังไม่ตายเหรอ ได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดโวยวาย นี่ไงพังเข้าไปเลยนะครับ เก็บเกาะก่อน โอเค ลุย จะมีอะไรให้เราเก็บหรือเปล่า วัตถุไวไฟ เรียบร้อย โอเคอย่าระเบิดนะเว้ย โอเค เฮ้ย ลิฟต์พังหรือเปล่า โอเคเปิดออกไม่ได้เฮ้ยเชี่ย เรียบร้อยลิฟต์ จมน้ำนะครับจมน้ำ โอเค เคลียร์เฮ้ยไม่เคลียร์ นั่นไงว่าแล้ว นี่หมดแม็กเลย ว่าไงไปไหนเราไอตัวเบนตะไล อ้าวเรียบร้อย ได้ยินเสียงด้วยโอ้โหแม่งกรีดร้องซะแบบ นะ โอเคไอ้พวกนี้มันจะดึงเราขึ้นไปนะครับ ต้องอย่าให้มันจับเรา อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย นี่ไง อย่าให้มันได้กรีดร้องนะครับ ต้องลงป่ะ ลงมาละ ถูกก็ป่ะเนี่ยมั่ววะเนี่ย เฮ้ย นี่ ยิงหมดแม็กนะครับหมดแม็กของจริง โอเค ปิดสวิตช์ก่อน โอเค
Oh, thank God.
โอเคต้องพามันไปด้วย
Listen, I know where you can find
มันจะพาเราไปที่ห้องเก็บอาวุธจัดไป นี่ปิดอันที่สองเฮ้ยได้ยินเสียง นั่นไงว่าแล้วเชียว นี่ไงไม่ได้กินกูหรอกเอ้ยเกือบ อ๋อต้องพาไอ้พนักงานคนนั้นมาด้วยนะครับให้มันเปิดอาวุธให้เรา มา
I'm sticking to you like white on calcium.
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว อ้าว ก็บอกว่าจะมาไม่ใช่เหรอมาดิ เดี๋ยวก็ยิงทิ้งซะหรอก พี่ยังเหลือกระสุนอีกนัดหนึ่งนะเว้ย อย่าให้พี่หมดความอดทน นี่ไง ขอบคุณมาก จัดไป thank you
Ah, safe haven.
นี่
Well, at any rate.
เรียบร้อยตายชัวร์นะครับ และไปทางไหนต่อ
I thank my scientists
โอเคเราปรับสวิตช์เสร็จแล้ว โอเคลงมาข้างล่าง อุ้ยตายแล้ว เข้าได้ไหมเข้าได้ นี่ยิงนะครับ นี่เละ นี่รัว ไม่รู้ซะแล้วว่าพี่เป็นใครเฮ้ย ระเบิดหรือเปล่า ระเบิดว่ะดีมีเซนส์นะครับ นี่รัวหมดแม็ก หมดแม็กครับยิงหมดปลอก กระสุนหาที่หลังนะเฮ้ย เสียงอะไรวะ เอาละ เอาเฮ้ย โอ้โห นี่ไงล่ะ เจอแฉลง โอเคบรรจุกระสุน ทางไหนต่อวะทางนี้เหรอ ขอสำรวจก่อน
Gordon, is that you?
นี่ไง ยิงแม่งเลย นี่เรียบร้อย เฮ้ยเรียบร้อย โอเคให้มันกินถังไป โอเครอดมานะครับเพื่อการประหยัดกระสุนนะครับมา มาดิ อ้าว อะไรวะ เสียเวลาแล้วจะให้ประหยัดกระสุนหน่อยก็ไม่ได้ ต้องให้ยิงใช่ไหม มาไม่ต้องประหยัดกระสุนละบวกก็ได้วะ แหม ประหยัดกระสุนหน่อยก็ไม่ได้อ้าวมาอันนี้ประหยัดได้อยู่ เรียบร้อยขอบคุณมาก อันนี้ล่ะ อันนี้ ใช้ได้ไหมผู้ใช้ไม่ได้เหรอ นี่เคาะเลย อ้วกเลยมึง นี่เอาออกให้หมด นี่ปรสิตเลย โอเคได้เวลาหมุน เปิดประตูทางออกน้ำ โอเคนะครับน้ำไหลแล้วชิบหายแล้ว ทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ ชัวร์ ไปดิขึ้นเลยขึ้นเลย อุ้ย เตรียมกระสุนนะครับ จะมีอะไรรอเราข้างหน้าหรือเปล่า ไม่มีไฟนะครับ โอเคตัด part ก่อนแล้วกันเนาะ ตัด part ก่อน